มังนารา เอาเฮ้เปรียบเสมือนน้ำน้อยย่อมแล้งไฟ
ขอเดชะฝ่าบาท ในเมื่อจับมันได้แล้วมันก็ไม่สมควรอยู่เพราะฉะนั้นมึงตาย
เฮ้ยสั่งเมื่อไหร่
อยู่เฉยเลย
มันแพ้แล้วจะไปฆ่ามันซ้ำอีกทำไม กูขอคุยกับมันก่อนไม่ได้หรือไงวะ
พุทธเจ้าค่ะ
มังนาลา ท่านยังโชคดีนะ ที่มีลูกสาว มาขวางชีวิตของท่านเอาไว้ไม่เช่นนั้นแล้วก็ ชีวิตของท่าน คงจะต้องจบกลางสนามรบนี้แน่
จับกูได้แล้วจะฆ่ากูก็ฆ่าสิวะ
ปากดี ท่านมังนาลา แต่ก็น่าเสียดายเป็นยิ่งนัก ที่ทหารฝีไม้ลายมือดีเช่นท่าน จะต้องมาตายในวันนี้ เรานึกเสียดายในฝีไม้ลายมือของท่าน เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าหากว่าท่านอยากจะรักษาชีวิตของตัวเอง เราก็มีทางออกให้ เราอยากได้ท่าน ไปอยู่ด้วยกันที่ในพม่าเหนือ เราจะแต่งตั้งให้ท่านเป็นราชครูหลวง แผ่นดินพม่าใต้เคยให้ท่านมากเท่าไหร่ เราจะให้ท่านมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพียงแค่ยอม ไปเป็นราชครูของเรา คอยฝึกทหาร ให้กับชาวพม่าเหนือเท่านั้น
ข้าขอขอบใจ ที่ท่านชื่นชอบในเพลงรบของข้า แต่จำเอาไว้ด้วย ว่าข้ามังนาลาคนนี้ไม่ยอมไปฆ่าสองเจ้าเบาสองนายเด็ดขาด กูจะไม่ยอมเป็นหมาสองลาย ต่อให้แผ่นดินกบหน้า กู ก็จะไม่ละทิ้งศักดิ์ศรีของชายชาติทหารแห่งแผ่นดินพม่าใต้ กูไม่ไปเว้ย
ปากดี <laughs> ดี นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีของชายชาตินักรบ ดี เมื่อท่านไม่ห่วงว่าชีวิตของตัวเองเป็นเช่นไร และถ้าหากว่า เป็นชีวิตของไอ้เด็กคนนี้ล่ะมานี่
เฮ้ยจะทำอะไรวะอยู่เฉย โอ้ยกูอยู่เฉย
ลุงจ๋า
ถ้าเป็นชีวิตไอ้เด็กคนนี้ ท่านจะว่าไง
ลุงจ๋าวันเกิดทั้งทีอย่าใจร้ายใจดำเลยนะจ๊ะ
โอ้โห อ่อนซะด้วย
ไม่ต้องไปอ้อนมันลูก มันไม่ปราณีหรอก เพราะว่าเองนะมันยังไม่ใช่เด็กนักศึกษาลูก
เฮ้ย ว่าเจ้าเราเหรอฮะ ว่าเจ้าเรา
อ่อนยังไง ลุงก็ไม่ใจอ่อน
อย่า
ถ้าไม่อยาก ที่จะเจ็บตัวแล้วก็ บอกให้พ่อ ยอมแพ้แก่ลุงไปอยู่กับลุงบอก
พ่อจ๋า พ่อจ๋านะจ๊ะมาอยู่กับลุงกับหนูด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋า
เอายังไง
ไม่ ข้ามังลาไม่ยอมไปเด็ดขาด
พ่อจ๋า
ถ้าหากว่าท่านไม่ยอมไป ถ้าอย่างนั้น ชีวิตของไอ้เด็กคนนี้ ก็ไม่สำคัญอะไรกับข้า
ช้าก่อนข้ายอมแล้วยอมแล้ว
ผลสุดท้าย
ข้ายอมแล้ว
มังราก็ต้องยินยอม ยับยั้งการกระทำของมังสุรเดช
ข้ายอมแล้ว ข้ายอมท่านทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ชีวิตของเด็กคนนี้ข้าขอเถอะ เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวบริสุทธิ์เขาไม่รับรู้ เรื่องอะไรระหว่างสงครามด้วยข้าขอชีวิตของเด็กคนนี้ข้าขอ
เอาเธอท่านมังนาลา ในเมื่อท่านยินยอมไปกับเราโดยดี ชีวิตของเด็กคนนี้เราก็จะไว้ ท่านนั้น คงจะรักลูกของท่านมากมากกว่าชีวิตของตัวเอง ไม่เป็นไรหรอก ตัวท่านเองเราจะรับเลี้ยงและดูแลเป็นอย่างดี ที่สำคัญเด็กคนนี้ ข้านั้นก็ขาดพระมเหสี ไม่มีทายาทที่จะสืบทอด ข้าจะขอสถาปนาให้เด็กคนนี้ ขึ้นเป็นราชธิดาแห่งเรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอขนานนาม ให้ว่าราชธิดาแพทยา ลูกสาวของเรามังสุรเดช หวังว่าท่านคงพอใจ
ทรงพระเจริญพระพุทธเจ้า
เชิญไปแล้ว องค์ราชธิดา